สวัสดีนิสิตที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบันไดเสียง major กันนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า major scale นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมารู้จักบันไดเสียง major นะครับ เราควรจะ รู้จักคำว่าบันไดเสียงก่อนนะครับ บันไดเสียงหมายถึงอะไร บันไดเสียงก็หมายถึงกลุ่มเสียงที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ที่มีระดับเสียงสูงต่ำเรียงลำดับขั้นนะครับห่างกัน มันอาจจะเป็นหนึ่งเสียงเต็ม ครึ่งเสียงหนึ่งเสียงครึ่งอะไรเงี้ยต่างๆก็ได้คำว่าบันไดนิสิตคงรู้ใช่ไหมก็คือ จากต่ำไปสูงสูงลงมาต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้บันไดเสียงนะครับของดนตรีตะวันตกนะครับเราจะแบ่งออกเป็นบันไดเสียงที่เรียกว่า diatonic นะครับ หรือ diatonic แล้วแต่จะอ่านนะครับนะครับ ส่วนใหญ่บันได ไดเสียง diatonic เนี่ยมันจะมีอยู่สองชนิดนะคำว่า di นี่แปลว่าสองจำได้ไหมครับท่านนิสิตเคยเรียนนะครับ di แปลว่าสองถ้า tri นี่คือสามจำได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ diatonic นะครับ ก็ประกอบไปด้วยโน้ตนะครับ เป็นทั้งหมดแปดขั้นกันนะครับห่างกันขั้นละหนึ่งเสียงเต็มนะครับบางอันก็อาจจะห่างกันครึ่งเสียงนะครับทีนี้ บันไดเสียง diatonic มีสองชนิดก็คือบันไดเสียง diatonic ที่เรียกว่า major scale กับบันไดเสียงที่เรียกว่า minor scale นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ทีนี้ บันไดเสียงใช่ไหมครับ เป็นหลักปุ๊บแล้วก็แยกออกมาเป็นสองสายสายที่หนึ่งก็คือบันไดเสียง diatonic แยกออกเป็นบันไดเสียง major กับ minor นะครับอีกทางหนึ่งนะมันจะแบ่งออกเป็นบันไดเสียงที่เรียกว่า chromatic scale นะครับ ก็คือบันไดเสียง chromatic มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามสิบสามขั้นด้วยกันห่างกันนะครับเป็นจากตัวที่หนึ่งไปเรื่อยๆห่างกันครึ่งเสียงตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้บันไดเสียง chromatic เนี่ยที่เป็นครึ่งเสียงตลอดนะมันจะแบ่งออกเป็นบันไดเสียง harmonic chromatic กับบันไดเสียง melodic chromatic นะครับทีนี้อาจารย์จะขอพูดในส่วนของบันไดเสียง แรกที่นิสิตควรจะรู้จักก็คือบันไดเสียง major scale นะครับประกอบไปด้วยทั้งหมดเจ็ดเสียงนะครับแต่มีทั้งหมดแปดขั้นนะครับซึ่งเสียงที่หนึ่งกับเสียงแปดก็คือจะมีชื่อเดียวกันนะครับแต่ต่างกันในเรื่องของระดับเสียงนะครับทีนี้อยากให้นิสิตจำคำว่า ascending ascending ก็คือการไล่โน้ตไล่ขึ้นนั่นเองนะครับส่วนที่ตรงข้ามก็คือไล่ลงหรือขาลงเรียกว่า descending นะครับจำภาษาอังกฤษไปนะครับ ทีนี้บันไดเสียงหลักนะครับในเรื่องของบันไดเสียง major นะครับก่อนที่จะมาพูดตรงนั้นอยากให้นิสิตจำคำนะครับเขาเรียกว่า degree of scale นะครับก็คือมันจะมีโน้ตตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมมันจะมีชื่อประจำ เช่นโน้ตตัวที่หนึ่งเรียกว่า tonic โน้ตสองเรียก super tonic super แปลว่าเหนือนะครับตัวที่สามเรียก mediant ตัวที่สี่เรียก subdominant sub แปลว่าใต้นะครับ ตัวที่ห้าก็คือ dominant ตัวที่หกก็ submediant ตัวที่เจ็ดก็เรียกว่า leading note หรือว่า leading tone ตัวที่แปดก็เหมือนเดิมนะครับ tonic หรือ octave นะครับ อีกทีนะครับตัวที่หนึ่ง tonic สอง super tonic สาม mediant สี่ subdominant ห้า dominant หก submediant เจ็ด leading note หรือบางอีกครั้งเราเรียกว่า leading tone นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ทีนี้สังเกตนิดนึง นะครับ ในเรื่องของสูตรของบันไดเสียง major นะครับ มันจะมีว่า ตัวที่สาม สี่ คู่ที่สาม สี่ กับคู่ที่เจ็ด แปดห่างกันครึ่งเสียง นอกนั้นหนึ่งเสียงเต็มนะครับ ให้นิสิตจำ สูตรไว้นะครับ ทีนี้สูตร บันไดเสียง major นะครับ ที่มานะครับ มันก็จะมาจากโน้ตเขาเรียกว่า lower tetrachord กับ upper tetrachord tetrachord ก็คือกลุ่มโน้ตสี่ตัวนะครับ ที่เราเอามาสร้างเป็นบันไดเสียงต่างๆนะครับ เห็นไหมครับตัว lower จะมีตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ ส่วน upper tetrachord จะเป็นตัวที่ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ให้นิสิตดูนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้บันไดเสียงมันจะมีทั้งหมดเจ็ด sharp เจ็ด flat รวมทั้งไม่ติด flat ติด sharp นะฮะ เมื่อรวมแล้วจะมีทั้งหมด สิบห้า บันไดเสียงด้วยกันนะครับ อ่าทีนี้นะครับในส่วนของบันไดเสียงนะครับ อ่าที่ไม่ติดแฟลตติด sharp นะครับก็คือบันไดเสียงแรกก็คือ C major มีอะไรบ้าง ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับจำไว้นะครับ ทีนี้ครึ่งเสียงก็จะมีตัวมีฟากับทีโดนอกนั้นหนึ่งเสียงเต็มนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บจะเป็นบันไดเสียงทาง sharp กับทางแฟลตนะครับ ซึ่งอาจารย์จะขอพูดบันไดเสียงทาง sharp ก่อนแล้วกันนะครับ กรณีบันไดเสียงแรกนะครับที่ติดหนึ่ง sharp ก็คือบันไดเสียงซอนนะครับที่เรียกว่า G major นะครับสามารถเขียนได้สองแบบนะครับ ก็คือเขียนเป็นเขาเรียกว่า without key กับ with key นะครับ อันบนจะเป็น with without key without key ก็คือหมายถึงว่ามีกุญแจประจำหลักแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเขียนเครื่องหมายแปลงเสียง sharp flat natural เนี่ย หน้าตัวโน้ตนะครับ จะไม่เขียน key signature นะครับ สังเกตเสียงแรกหนึ่ง sharp ก็คือ G major คือซอลลาทีโดเรมีฟา sharp ซอล นะครับ ทีนี้ with key ก็คือสังเกตว่ามันจะเขียนตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนหนึ่ง sharp นะครับ ที่ตัว F นะครับครับเส้นที่ห้าก็คือซอลลาทีโดเรมีฟา sharp ซอลเห็นไหมครับ ก็สามารถเขียนได้สองแบบนะครับ แบบบนจะเป็น
เดี๋ยวบอกพี่นิวว่าแอร์แอร์ติดริมริมนู้นนะอย่าติดที่เก่านะแอร์ถ้าเอามาติดอะเดี๋ยวแม่ไปเดอะมอลล์
without key อันนี้คือ with key with key อ่า
บอกเขาแค่นี้แหละ
นะครับ อันนี้
บอก
without key กับ with key นะ ก็ให้จำไว้นะครับ บันไดเสียงซอนนะครับ อ่า ต่อไปบันไดเสียง นะครับ ติดสอง sharp ก็คือบันไดเสียง D major นะครับ ติดอะไรบ้าง ติด F sharp กับ C sharp เห็นไหมครับ ก็คือมีโน้ตตัวอะไรบ้างก็คือเรมีฟา sharp ซอลลาทีโด sharp เร นะครับ อันนี้คือวิธีเขียนข้างบนก็คือ without key ถ้า with key จะเขียน ต่อจากกุญแจประจำหลักนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าโน้ตที่เป็นครึ่งเสียงก็คือฟา sharp ไปหาซอน โด sharp ไปหาเรนะครับ อ่านี่คือบันไดเสียง D major นะครับ ติดสอง sharp ต่อไปบันไดเสียงสาม sharp ก็คือบันไดเสียง A major ติดอะไรบ้าง F sharp C sharp G sharp เห็นไหมครับ ก็คือ ลา ที โด sharp เร มี ฟา sharp ซอล sharp ลา เห็นไหมครับ นะครับ สังเกตครึ่งเสียงก็มี C sharp ไปหา D อ่า G sharp ไปหา A เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับบันไดเสียง sharp ก็คือ E major ติดอะไรบ้าง F sharp C sharp G sharp D sharp นะครับ มีโน้ตตัวก็คือมีฟา sharp ซอล sharp ลา ที โด sharp เร sharp มี นะครับ ทีนี้ครึ่งเสียงก็จะมีซอล sharp ไปหา A นะครับ D sharp ไปหา E เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปบันไดเสียงห้า sharp ก็คือฟา sharp โด sharp ซอล sharp เร sharp แล้วก็ลา sharp เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้โน้ตที่ในโน้ตมีอะไรบ้าง ก็มีตัว T ตัวโด sharp เร sharp มีฟา sharp ซอล sharp ลา sharp แล้วก็ตัว B นะครับ ซึ่งครึ่งเสียงก็จะมีอ่าตัวที่สามกับสี่เห็นไหมครับ ซึ่งก็ตรงกับตัวเร sharp ไปหา E นะครับ แล้วก็ A sharp ไปหา B เห็นไหมครับ อันนี้ ส่วนบันไดเสียงหก sharp อ่าหก sharp ก็คือติดฟา sharp โด sharp ซอล sharp เร sharp ลา sharp E sharp นะครับ สังเกตนิดนึงมันจะเหลือแค่ตัวเดียวก็คือตัว B เห็นไหมฮะ ตัวที่สี่ นอกนั้นติด sharp หมดเลยเห็นไหมครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับที่เป็นเครื่องเสียงก็คือ A sharp ไปหา B E sharp ไปหา F sharp เห็นไหมครับ แล้วก็บันไดเสียงเจ็ด sharp ก็คือบันไดเสียง C sharp major นะครับ สังเกตนิดนึงว่าโน้ตจะติด sharp หมดทุกตัวเลย ตั้งแต่ฟา sharp โด sharp ซอล sharp เร sharp ลา sharp มี sharp แล้วก็ B sharp เห็นไหมครับ ก็ให้จำง่ายๆนะครับ บันไดเสียงที่ติดเจ็ด sharp ก็คือ C sharp major นะครับ ทีนี้นิสิตอาจจะต้องจำครับในเรื่องของเขาเรียกว่า key signature นะครับ sharp ตัวที่หนึ่งก็คือ F sharp sharp ตัวที่สองก็คือ C sharp sharp ตัวที่สามคือ G sharp sharp ตัวที่สี่คือ D sharp sharp ตัวที่ห้าก็คือ A sharp sharp ตัวที่หกก็คือ E sharp sharp ตัวที่เจ็ดสุดท้ายก็คือ B sharp ก็จำไว้นะครับ ก็ท่องเป็นฟาโดซอลเลลามีทีทุกตัวติด sharp นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นบันไดเสียงบันไดเสียงทางแฟลตก็จะมีหมดเจ็ดแฟลตเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้บันไดเสียงที่ติดหนึ่งแฟลตนะครับ คือบันไดเสียง F major นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นมีโน้ตตัวอะไรบ้างฟาซอลลา B flat โดเรมีฟาเห็นไหมครับ ทีนี้โน้ตที่เป็นเครื่องเสียงก็อะไรครับลาไปหา B flat E ไปหา F เห็นไหมครับ อันนี้คือบันไดเสียง F major นะครับ ต่อไปบันไดเสียงสองแฟลตนะครับ ก็คือตรงกับบันไดเสียง B flat major นะครับ ติด B flat กับ E flat ก็เป็น B flat โดเร E flat ฟาซอลลา B flat เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ที่เป็นเครื่องเสียงก็คือตัวเรไปหาตัว E flat ตัว A ไปหา B flat เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปบันไดเสียงสาม flat ก็คือตรงกับบันไดเสียง E flat major ติด B flat E flat A flat เห็นไหมครับ ก็มีตัวอะไรบ้าง E flat F G A flat B flat C D E flat เห็นไหมครับ โน้ตที่ติด flat นะครับ หมายถึงที่เป็นครึ่งเสียงก็คือตัวซอนไปหาตัวลา flat ตัวเรไปหาตัว E flat เห็นไหมครับ ตรงนั้น ต่อไปบันไดเสียง สี่ flat ก็คือบันไดเสียง A flat major นะครับ ติด สี่ flat ติด B flat E flat A flat D flat นะครับ มีโน้ตตัวอะไรบ้างก็คือ A flat B flat C D flat E flat F G A flat โน้ตที่เป็นครึ่งเสียงก็คือตัว C ไปหาตัว D flat ตัว G ไปหา A flat นะครับ ต่อไปบันไดเสียงห้า flat คือบันไดเสียง D flat major ก็คือติด B flat E flat A flat D flat แล้วก็ G flat เห็นไหมครับ อ่าในโน้ตมีอะไรบ้างบันไดเสียง D flat major ก็มี D flat E flat F G flat A flat B flat C แล้วก็ D flat นะครับ ทีนี้โน้ตที่เป็นครึ่งเสียงก็คือ F กับไปหา G flat อ่า C ไปหา D flat นะครับ นอกนั้นห่างกันหนึ่งเสียงเต็มนะครับ อ่าบันไดเสียงหก flat ครับ ก็คือบันไดเสียง G flat major นะครับ ติด B flat E flat A flat D flat G flat แล้วก็ C flat นะครับ ในบันไดเสียง G flat major ดังนี้นะครับ ก็คือ G flat A flat B flat C flat D flat E flat F แล้วก็ G flat นะครับก็มีโน้ตครึ่งเสียงก็คือ B flat ไปหา C flat F ไปหา G G flat นะครับ อ่าต่อไปครับบันไดเสียง C อ่าเขาเรียกเจ็ด flat ก็คือบันไดเสียง C flat major นะครับ ติดหมดเลยทุกตัวติด flat นะครับ ก็คือ B flat E flat A flat D flat G flat C flat แล้วก็ F flat นะครับ มีโน้ตทุกตัวติด flat หมดเลย C flat D flat E flat F flat G flat A flat B flat C flat นะครับ และโน้ตที่เป็นครึ่งเสียงก็คือ E flat ไปหา F flat B flat ไปหา C flat นะครับ ก็จำง่ายๆว่าบันไดเสียงที่ติดเจ็ด flat ก็คือบันไดเสียง C flat major นะครับ อ่าทีนี้มันสังเกตว่ามันจะตรงข้ามกับทาง sharp นะครับ ทางแฟลตก็เป็น ที มี ลา เร ซอน โด ฟา ทุกตัวติดแฟลตนะครับจำง่ายๆอ่าทีนี้ก็จะเห็นวิธีการเขียนนะครับ เครื่องหมายกำหนดบันไดเสียง key signature นะครับ ก็คือกรณีถ้าเป็นทาง sharp นะครับ ก็จะเขียนอย่างนี้นะติด sharp ตัวที่ หนึ่ง ทั้งกุญแจซอนกุญแจฟานะครับคาบเส้นที่ห้านะในกุญแจซอนคาบเส้นที่ สี่ ในกุญแจฟานะครับ อันนี้คือติดหนึ่ง sharp G major สอง sharp D major สาม sharp A major สี่ sharp E major นะครับห้า sharp อะไรครับห้า sharp ครับอ่า B major หก sharp F sharp major เจ็ด sharp C sharp major นะครับอ่าต่อไปนะครับบันไดเสียงทางแฟลตก็ให้จำไว้ นะครับตั้งแต่หนึ่งแฟลตจนถึงเจ็ดแฟลตนะครับหนึ่ง flat F major สอง flat B flat major สาม flat E flat major สี่ flat A flat major ห้า flat D flat major หก flat G flat major เจ็ด flat C flat major นะครับ ทีนี้วิธีการดู key signature นะครับ กรณีถ้าเราเห็นนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นบันไดเสียงทาง sharp นะครับ ให้ดู sharp ตัวสุดท้ายและบวกอีกครึ่งเสียงจะเป็นชื่อโน้ตนั้นๆนะชื่อบันไดเสียงนั้นๆนะครับ ก็คือดู sharp สมมติยกตัวอย่างเช่น อ่าติดหนึ่ง sharp F sharp ฟา sharp บวกครึ่งเสียงก็เป็นซอนก็คือบันไดเสียง G major ฟา sharp โด sharp โด sharp บวกครึ่งเสียงก็เป็น D major นึกออกไหมครับ ก็วิธีการดูบันไดเสียงทาง sharp ให้ดู sharp ตัวสุดท้ายและบวกอีกครึ่งเสียง แต่ถ้ากรณีเป็นบันไดเสียงทางแฟลตให้ดูแฟลตรองตัวสุดท้ายจะเป็นชื่อบันไดเสียงนั้นๆนะครับ อย่างกรณีตัวอย่างติดสองแฟลตตัวนี้เห็นไหม B flat กับ E flat ดูแฟลตรองตัวสุดท้ายคือตัวนี้ก็คือบันไดเสียง B flat major นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับ วิธีการดูบันไดเสียงทางแฟลตที่บอกว่าดูแฟลตรองตัวสุดท้ายเนี่ยใช้ได้หมดยกเว้นบันไดเสียง F major เพราะมันมีแค่หนึ่งแฟลตเพราะนั้นนิสิตจะต้องจำไว้เลยว่าบันไดเสียงติดหนึ่ง flat major คือ F major นะครับ อันนี้ก็เป็น key signature นะครับ ทาง sharp ทางแฟลตทาง sharp ฟาโดซอนเรลามิทีทุกตัวติด sharp ทางแฟลตนะครับทีมีลาเรซอนโดฟาทุกตัวติดแฟลตเห็นไหมครับ มันก็จะสลับกันทาง sharp กับทางแฟลตนะครับ ในเรื่องของ key signature เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกโน้ตนะครับ ในเรื่องของการบันทึกอ่า sharp flat นะครับ จะบันทึกถ้าในบรรทัดเส้นนะครับ จะต้องเขียนหน้าตัวโน้ตนะครับ แต่ถ้าเป็นชื่ออักษรนะครับ ชื่อเรียกนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นอักษรปุ๊บ sharp flat natural มันจะเขียนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของอักษรนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะ อันนี้ก็เฉลยนะครับบันไดเสียงต่างๆหนึ่ง sharp สอง sharp สาม sharp สี่ sharp ห้า sharp หก sharp เจ็ด sharp เห็นไหมครับ แล้วก็ทางแฟลตนะครับ ก็ที่อธิบายมานะครับ ก็หวังว่านิสิตจะเข้าใจนะครับ ในเรื่องของบันไดเสียง major นะครับ แต่จุดสำคัญนะครับ นิสิตจะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดนะฮะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดตัวอย่างนะครับ ให้นิสิตดูนะส่วนใหญ่เขาก็จะให้เขียนนะครับ บันไดเสียงตามที่เขากำหนด โดยเขาก็จะระบุไปเลยว่าอ่า whole note whole note คืออะไรครับ whole note คือตัวกลมใช่ไหมครับนิสิตก็ต้องเขียนเป็นตัวกลมตามตัวอย่าง บันไดเสียงจงเขียนบันไดเสียง G major นะครับ in whole note whole note ก็คือตัวกลมนะครับ ก็เขียนไปเลยซอนลาทีโดเรมีฟา sharp ซอนยกตัวอย่างอันนี้ตัวอย่าง ทีนี้นิสิตต้องจำคำว่า descending ascending ด้วยนะ เพราะอันนี้กรณีนี้หมายถึงว่าเขาให้เขียนแค่ไล่ขึ้นหรือไล่ลงนะครับเขาจะระบุไว้ กรณีถ้าไม่เขียนว่า ascending หรือ descending นิสิตต้องเขียนทั้งไล่ขึ้นและไล่ลงนะครับ ต้องจำไว้ให้แม่น แล้วก็มันเขาจะเขียนว่า in อะไร in quarter note quarter note คือตัวดำ half note ตัวอะไรครับ ตัวขาวเนาะ เพราะฉะนั้นนิสิตต้องต้องเขียนลักษณะโน้ตให้ถูกตาม ข้อบังคับที่เขากำหนดไปด้วยนะ แล้วอย่าลืมเขียนด้วยว่า key signature หรือ เขียน key signature ต่อจากกุญแจประจำหลัก หรือเขียนว่า without key นะอย่าลืมนะนิสิตจะต้องพยายาม อ่านคำสั่งให้ดีนะครับ แบบฝึกหัดต่างๆนะครับ ที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับ อยากให้นิสิตลองเขาเรียกลองฝึกทำดูนะครับ ก็ ทำมากๆก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอจบในส่วนของบันไดเสียง major วันนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ